พาเพลัสกำลังทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ Sans เนี่ย <laughs> มื้อนี้ฉันทำเมนูสุดพิเศษเลยล่ะนะ เนี่ย นานๆครั้งก็ไม่เลวเหมือนกันที่จะใช้น้ำมันน้อยลงล่ะนะ
อืม เขาคงไปเจอสูตรในอินเทอร์เน็ตละมั้ง เฮ้ยรอไม่ไหวแล้วสิ นานๆทีเปลี่ยนเมนูบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ
มาแล้วพัฒนาแฮมเบอร์เกอร์สุดพิเศษ ชาดา ฉันปรับเป็นสปาเกตตี้แฮมเบอร์เกอร์สุดพิเศษสำหรับนายเลยล่ะนะพี่ชาย
เออ เออ ขอบใจ มากน้องชาย
<laughs> ขอให้อร่อยนะ Sans กับแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ย โทษที สปาเกตตี้ <laughs> โอ้ สวัสดีครับ แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ผมกลับมาแล้ว แล้วมีข่าวดีมาบอกด้วยล่ะนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ผมมีห้องส่วนตัวแล้วนะ ห้องส่วนตัวน่ะมันดีนะ เพราะว่ามันจะได้ทำ <laughs> คลิปพากย์ต่อได้ยังไงล่ะ จริงไหม <laughs> เรากลับมาทำคลิปเนี่ย เราจะพากย์แค่ตอนเดียวมันจะกระไรอยู่นะ มันก็ดูเหงาๆหน่อยอ่ะ นี่ไหนแล้วเราก็มาเพิ่มเร่งสปีดตัวเองหน่อยดีกว่า โดยการเติมน้ำตาสักหน่อย <laughs>
เฮ้ย ฉันมีของขวัญให้นายด้วยนะ
โอ้พระเจ้า ให้ฉันเหรอ มันคืออะไรน่ะ
โลลี่ป๊อปยังไงล่ะ อ่า
ยูฮู
เจอนี่ซะไอ้งั่ง เอ่อ
เอ่อ ชิบหายละ เอ่อ เอ่อ ลืมเสียงบู ไม่นะ เอาว่าเอาไว้คลิปหน้าจะแก้ตัวนะครับ <laughs> แต่ไหนๆเราก็เติมน้ำตาลกันมาแล้วนี่เนาะ <laughs> งั้นเราไป <laughs> ดีกันกว่านี้หน่อยดีกว่านะ
เด็กน้อย นอนแล้วเหรอ เฮ้ย ตื่นหน่อยสิ หรือเธอ ฉันอาจจะทำให้ดีกับเธอก็ได้นะ ฉัน ฉัน ฉันเตือนเธอแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้วแท้ๆนะ
ฟีกำลังหลับปุ๋ย
มันเป็นความผิดของเธอเองนะ เด็กน้อย ฉันไม่ผิดนะ เฮ้ นี่มันไม่ตลกเลยนะพวก ใช่ ฉันรู้ว่าเจ้านี่ก็คือฉัน แต่เจ้านี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรดีเลยนะนะ
เฟลแซนหมดสติ
นายก็อีกคน จะมาพากย์นี้ทำไมกันเล่า
<laughs> โทษทีโทษที ดีเกินไปหน่อย งั้นไปแบบ soft ๆหน่อยละกัน กระถางต้นไม้ Sans and พาเพลัส ไม่ใช่สิ บอส
อ่า น่ารักจัง
บอยนะ
เอ๊ะ อ๋อ อ๋อทำอะไรน่ะ ขอกอดได้ไหมอ่ะ ว้าว น่ารัก
<laughs> เอ๊ะ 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 เอ่อ ซอฟไปเหรอ <laughs> งั้นเราไปดูน้ำตกกับแซนกันดีกว่านะครับ
เฮ้ย เจ้าหนู อยากดูน้ำตกกับฉันไหม
อืม ได้สิ
ดูนี่นะ
หืม เอ๊ะ หน่อย
<laughs> เห็นป่ะ เห็นป่ะ น้ำ น้ำตก
หยุดเลยนะ เล่นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> เห็นไหมทุกคน เห็นเปล่า <laughs> น้ำตกไง <laughs> โอเค โอเค คราวนี้จะจริงจังแล้ว คราวนี้จริงจังแล้ว งั้นเราไปจริงจังกันหน่อยโดยการอินกับบทบาทมากกว่านี้
ฉัน ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเธอเลยจริงๆ ฉันทำร้ายเธอ ฆ่าเธอไปตั้งหลายครั้ง แต่เธอก็ยังอยากที่จะให้อภัยฉันเหรอ อย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้ชอบการแสดงออกของเธอ
อ๋อ
หยุดเลยนะ
คือคือว่า
ฉันบอกให้หยุดไง หยุดใจดีของพวกเราได้แล้ว เธอน่ะ เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก เธอทำอะไรนะ
อืม ก่อนไง
อืม ก็รู้สึกว่าได้อยู่อะนะ แต่รู้สึกมันเหมือนมันได้มากกว่านี้อีกอะงั้น ขอต่ออีกหน่อยแล้วกัน
นี่คือคำถามเพื่อจะไปต่อ เธอรู้สึกยังไง ตอนที่เธอฆ่าเพื่อนของเธอ เธอรู้สึกยังไง เมื่อเธอกดปุ่มโจมตีโดยไม่ลังเลเลย แล้วเมื่อฉันพยายามจะฆ่าเด็กเหลือขออย่างเธอ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
อืม ดีขึ้นแฮะ งั้นคราวนี้ลองเป็นแบบ อืม ตัวละครเยอะขึ้นล่ะ จะเป็นยังไง
หืม
ฉันชอบ
ฟิก
ฉันชอบนาย Sans ฉันชอบมันมากเลย
ฮะ เฮ้ย
<laughs> ฉัน ฉัน แซน นี่มันเกินไปแล้วนะ นั่นมันของที่ระลึก จากฉัน จากคู่หูของฉันเลยนะ เก็บดีๆหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ <laughs> ว่าไปนั่น
<laughs> เธอเนี่ย ทำเหมือนมีเรื่องตลกเยอะแยะเกิดขึ้นเลยนะ ฉันคงจะต้องทำอะไรนิดหน่อยเพื่อสรรเสริญเธอหน่อยแล้วกัน
อืม ก็ดูโอเคดีแหละนะ งั้น เราจริงจังมามากพอแล้วเราไปแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักกันหน่อยดีกว่า
อืมเธอช่างดูน่ารักเหลือเกิน มนุษย์น่
ว้าวเจ๋งดีนี่
เอาฟี่ที่ฉันมาน่ะ นายลองใส่ดูสิ ไม่ นายอย่าใส่นะ
เอ๊ะฉฉันเหรอ เออฉันว่าไม่จะดีกว่านะ ขอบคุณ
Please นะ
เออ <laughs> โอเค ก็ได้ก็ได้เงียบ
เออฉันฉันหายใจไม่ออก
ของกระดงน่ารัก โอ้แฟน อืม
เออ <laughs> เอ๊ะ มากันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โอเค ฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้วจะฆ่าพวกมันให้หมดตอนนี้เลย ได้ไหม
อย่าชุนะ
ทำเลย ทำมันเลยค่ะล่ะ ฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว
อ่าน่ารักกันจังเลยนะ ไงทุกคนผมกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างกับคลิปพากย์หลังจากที่ผมเพิ่งกลับมาน่ะ <laughs> มันก็ยังมีความไอ้นี่นิดหน่อยละนะ ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกอีกทีอะนะ แต่ก็ ถือว่าทำได้ดีสำหรับการกลับมา ชมตัวเองไว้ก่อนนะ <laughs> ชมตัวเองก็มาเว้ย <laughs> แหมกำลังใจมันต้องมาจากตัวเองอย่างแรกด้วยนะ รู้ไหม <laughs> นั่นคือสิ่งที่เรียนรู้มาจากการหมดไฟ <laughs>